สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็พบกับผมต้อม Fs trip TV นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาอีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มาเที่ยวครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำสถานที่พักครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวครับผม ที่อำเภอวังน้ำเขียวครับ จังหวัดนครราชสีมา ถ้าใครที่ชื่นชอบในการท่องเที่ยวก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมอยู่ที่ วิวแอดวังน้ำเขียวนะครับผม สำหรับ การเดินทางก็สะดวกนะครับ ใกล้อำเภอวังน้ำเขียวแค่ไม่กี่ กิโลนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวตามไปชมกันครับ สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นที่พักครับผมเป็นหลังเล็กนะครับผม เป็นหลังๆครับเป็นจั่วครับสไตล์จั่วแหลมครับ ไว้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวนะครับผม สำหรับบรรยากาศครับ นี่นะผม จะมีโซนเป็นหลังครับ นี่เดินเล่นนะครับผม มีห้องพักเป็นห้องๆครับ เครื่องเล่นออกกำลังกาย มีหลายอย่างครับ มีลู่วิ่งนะครับออกกำลังกาย มีจักรยาน ปั่นสำหรับออกกำลังกายด้วยครับ สุดยอดเลยครับ สำหรับด้านหน้าก็จะมี น้ำพุครับ แล้วก็ นี่ครับ สวนหย่อมครับผม นี่นะครับห้องพักอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูห้องพักกันนะครับ ว่าห้องพักมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่า มีบันไดขึ้นเล็กน้อยครับ นี่ครับวิวหน้าห้องพักนะครับผม มีหมาด้วยนะครับผมมีกังหันลม มีสระว่ายน้ำนะผม บรรยากาศ สวยงามมากเลยครับผมสำหรับที่พักนะครับผมเป็นห้อง บ้านชมสวนนะครับผมบ้านชมสวนหนึ่งนะครับ ดูห้องพัก จะมีระเบียงหน้าห้องพักแล้วก็ โต๊ะ นั่งเล่นนะครับผม เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ปิดไว้ก่อนพี่ฟุก
อะไร
ปิดไว้ก่อน
ปิดเลย
ไปดูอันปิดเสียงก่อน
รถมอเตอร์ไซค์หรือรถกระบะตู้ทึบ
นี่นะครับ บรรยากาศห้องพัก
เราก็ขนส่งให้ได้ ลาลามูฟรับส่วน
มีทีวีนะครับ มีแอร์มีตู้เย็นนะครับ มีเตียง2เตียง มีโคมไฟ1โคมนะครับ มีกระจกด้วยนะครับผม ใสมากครับ มีถังขยะ แล้วก็มี ดูห้องน้ำครับดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีกระจกมีที่ล้างมือนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม แล้วก็ มีชักโครกครับ โอเคครับห้องก็จะมีประมาณเท่านี้ครับ เดี๋ยวมาดูวิวหน้าต่างวิวหน้าต่าง วิวหน้าต่าง โอ้ วิวหน้าต่างสวยงามมากครับ บรรยากาศ ดี โอเคเลย สบายไหมพี่บุ๊กอ่ะนอนสิ นอนโอ้โห
นอนละ
นอนสบาย นิ่มไหมเตียงนิ่มไหม
นิ่ม
นิ่มมากไหม
นิ่มมาก
โอ้สงสัยจะหลับเป็นเดือนเลย สงสัยจะหลับเป็นเดือน ครับผมสำหรับห้องพักก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่ฟุกนอนต่อกัน เดี๋ยวค่อยไปถ่ายข้างนอกให้ดู มาดูบรรยากาศครับมาดูบรรยากาศ ที่พักครับ สวยงามมากเลยครับผม โอ้อีกโซนนะผมโซนด้านบน โอ้โห โซนด้านบนก็เป็น สระน้ำครับ ด้านบนอีกที่มีศาลาด้วยครับ ศาลาด้านบน ศาลากลางน้ำนะผม กับบรรยากาศรอบข้าง โซนนู้นก็จะเป็นดอกไม้นะผม นี่ครับผม สระน้ำนะครับ มีศาลาด้วยครับ เดี๋ยวขึ้นไปชมวิวด้านบนครับ สำหรับบรรยากาศ ข้างบนจะเป็นยังไง ด้านนี้ก็เป็นวิวที่พักนะ นี่ โอ้ดมดมดม ครับผมแล้วตอนนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศยามเช้านะครับผม ที่บริเวณที่พักครับเขานะ วิวภูเขา บรรยากาศก็เยี่ยมครับ การบริการก็ดีครับผม ราคาที่เหมาะสมนะผมสำหรับ ราคาก็ติดต่อทางเพจของ วิว@วังน้ำเขียว กันได้เลยนะครับผมสำหรับใครกำลังที่มองหาที่พักนะผมก็ อาจเป็นทางเลือกให้กับ ทุกๆคนนะครับผมที่อยากจะมาพักไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่า พักคู่หรือว่าพักเดี่ยวก็สามารถมาพักได้นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบในการท่องเที่ยวก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะครับ <laughs>